คุณปฏิภาณ ฝากบ้านตั้งแต่วันที่ 11 เข้าไป และคุณสกลศักดิ์
คนสั่งไปภูเก็ต
ไปภูเก็ต ไปรถเนี่ยขับรถไปนะถึงได้กลับช้า
พี่พงศ์ครับ 4,000 กว่าหลังนี่ไม่มีเหตุเลยได้เลยใช่ไหม
ไม่มี สองหลังสุดท้ายถ้าสองหลังสุดท้ายนี่กลับก็จบแล้ว
ครับ
แฟน
มีประมาณก็เกือบทุกวันนะฮะไลน์มาบ้างเลยครับไลน์บ้างอะไรบ้างครับ เขาก็ขอเขาไลน์ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วรู้สึกไงกับโครงการนี้
ก็ดีฮะอยากให้มีต่อไปอะครับมันเป็นประโยชน์ฮะแล้วก็เขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรครับ
ก็เพื่อประชาชนจริง
ครับใช่ครับใช่ครับก็อยากให้มีโครงการนี้ ไม่เฉพาะแต่ผมฮะก็ให้คนอื่นเขาได้ใช้บริการด้วย
ๆครับ
นะครับ
ได้ครับพี่
ครับครับครับ
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกสองคนนะรวมสี่คน
เอาลูกสมุดตรวจยังอยู่ไหม
มีครับ มาลบมา
ฝากตั้งแต่วันที่ 11 นะเชิญนะเชิญนะเชิญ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 
ใกล้ๆเลยครับ
เชิญนะตรงนี้ก็ได้ครับ คือเชิญอย่างนี้นะครับก็ปิด ความจริงเนี่ยเราฝากบ้านถึงที่ 17 แต่ว่าก็ต่อเนื่องกันมาครับส่วนใหญ่ก็จะกลับกัน หลังอะไรเงี้ย
พอดีได้พาลาพักร้อนได้ก็เลย
ดีฮะดีฮะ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  ก็เท่าที่ดูนี่เขาก็มาตรวจทุกๆ2-3 ชั่วโมงนะครับครับ
ทาง
ครับ
เจ้าที่ก็ได้โทรติดต่อทางผมทางไลน์กับโทรศัพท์ตลอดนะในระหว่างที่ฝากบ้านนะครับ
ครับ ก็ดีนะครับสายตรวจมาขยันมากเลยของพหลโยธินนะครับ ประมาณสัก สรุปก็คือประมาณสัก2 ชั่วโมงครั้ง นะฮะถือว่าถี่มาก
ครับ
คือโครงการฝากบ้านเนี่ยเราไม่ได้ดูเฉพาะบ้านที่ฝากแต่ว่าการที่เรามีบ้านเป้าหมาย มีทำให้การ ตระเวนของสายตรวจเนี่ยมันครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ก็ถือว่าเป็นจุดตรวจจุดหนึ่งนะครับ ก็2 ชั่วโมงเศษๆก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุก2 ชั่วโมงมาครั้งนะฮะเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันมาตามยุทธวิธีของเขานะครับ ตอนนี้ว่าตามกระบวนการตามโครงการฝากบ้านเนี่ยเมื่อบ้านหลังสุดท้ายกลับมาเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเซ็น ตรวจไว้
ครับ
แล้วก็ท่านในฐานะเจ้าของบ้าน
ครับ
ก็ต้องเข้าไปดูทรัพย์สินในบ้าน
ครับ
นะครับ ว่าเรียบร้อยดีไหมนะครับ มีอะไรหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรหายอยู่เรียบร้อย เราก็จะเซ็นปิดท้ายสมุดไว้ งั้นเดี๋ยวพาดูทรัพย์สินนิดนึงว่ามีอะไรหายไหมนะครับครับต้องเช็คไม่งั้นเดี๋ยวเกิด เอาสมุดกลับไปแล้วเจ้าของบ้านเลยแล้วบอกมันมีทรัพย์สินหายทีหลังนะครับเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะครับ
เดี๋ยวแค่ไม่ต้องก่อนนะ
ไม่ต้องนะฮะ
อ๋อนี่อยู่เล็กๆนะ มาขอบคุณไหมก็ถือว่าได้ อันนี้ได้
อันนี้ก็ช่วยได้ส่วน เพราะว่าเขาก็คงจะมียามหน้าหมู่บ้านอยู่แล้วนะฮะ นี่ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
ไม่มียาวเลยครับครับทำยาว
เป็นสถาปนิกด้วยไหมฮะ
แม่
ห้ามากเลย ครับผม ไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่เข้ายังไม่มา
ฝั่งน้องถ่าย
โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจของสน.พหลโยธินเจ้าของบ้านเดินทางกลับเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่พบทรัพย์สินสูญหายนะครับ สายตรวจเนี่ยก็จะมาตรวจบ้านถูกไหมฮะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งไลน์ให้เจ้าของบ้านนะส่งไลน์ให้เจ้าของบ้านว่าหน้าบ้านสภาพดีหน้าอะไรงี้ไม่มีเหตุละเกิดขึ้นครับ คือตำรวจมาตรวจเสร็จแล้วก็จะถ่ายภาพแล้วก็ส่งไปที่ไลน์นะครับของเจ้าของบ้านที่ฝากไว้ครับ ทุกหลังนะครับแล้วก็ ทั้งหมด 4,000 กว่าหลังเราก็ทำเช่นเดียวกันครับ
ความถี่ในการส่งนะคะ วัน
ครั้งหนึ่งฮะแล้วก็มีโทร
จะโทรวันหนึ่งกี่รอบ
โทรประมาณรอบหนึ่งครับ ครับ
ภาพรวมการฝากบ้านเป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ก็ปีนี้ถือว่าพี่น้องประชาชนก็เข้าร่วมโครงการมากขึ้นนะครับกว่าช่วงเทศกาลเสร็จนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 20 ก็มีบ้าน2หลังสุดท้ายที่เดินทางกลับแล้วถือว่าเราจะปิด โครงการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับสมบัติบ้านหลังแรกที่เรากำลังดูอยู่นี่ก็เป็นหลังหนึ่งที่มีกำหนดการกลับวันนี้เช่นเดียวกันนะครับไปจังหวัดพะเยานะครับ ก็ได้ให้เจ้าของบ้านนำตรวจทรัพย์สินภายในบ้านนะครับหลังจากกลับมาก็เป็นระเบียบปฏิบัติของตำรวจสายตรวจทุกสถานีตำรวจนะครับว่า เมื่อ เจ้าของบ้านกลับมานะครับก็จะต้องนำตรวจให้เจ้าของบ้านได้ตรวจทรัพย์สินภายในบ้านว่ายังอยู่ครบหรือไม่อย่างไรเพราะว่าก่อนการเดินทางนั้นตำรวจไม่ได้เข้าไปตรวจนะครับว่ามีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้างและจริงๆโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเราก็กำหนดให้บ้านที่ไม่มีคนเฝ้าเนี่ยเป็นจุดตรวจในการเพิ่มมาตรการนะครับทรัพย์สินต่างๆนั้นเราไม่ได้เข้าไปดูแลตั้งแต่แรกแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าของบ้านกลับมาเนี่ยก็ต้องนำตรวจทรัพย์สินว่าอยู่ครบไหมถ้าหากมีเหตุร้ายทรัพย์สินถูกโจรกรรมอะไรตำรวจจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับแต่สำหรับรายนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับกำหนดการตรวจของสายตรวจก็ทุกครั้งที่มาตรวจก็ต้องถ่ายรูปนะครับแล้วก็ส่งไลน์ให้เจ้าของบ้านได้รับทราบ นะครับถ้าไม่มีไลน์ก็โทรศัพท์นะครับเพราะว่าบ้านทุกหลังที่ฝากไว้กับตำรวจก็จะมอบเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้กับตำรวจนะครับก็เป็นการที่จะยืนยันทุกวันให้เจ้าของบ้านที่ฝากไว้กับตำรวจนั้นได้สบายใจว่าบ้านของท่านเนี่ยยังเรียบร้อยดีท่านจะไปเล่นน้ำท่านจะไปทำอะไรก็จะได้สบายใจนะครับค่ำๆคืนๆเราก็แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะแจ้งไปด้วยนะครับโดยภาพรวมของการฝากบ้านไว้กับตำรวจก็เรียบร้อยนะครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความไว้วางใจฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับโครงการนี้ก็จะทำต่อเนื่องต่อไปนะครับในทุกๆเทศกาล สำหรับวันธรรมดานะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในช่วงเทศกาลแต่หากท่านเจ้าของบ้านท่านใดก็ตามได้เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเรารับฝากทั้งปีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนนั้นอยากจะใช้บริการของตำรวจนะครับตำรวจสายตรวจทุกสถานีตำรวจก็มีความยินดีนะครับทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนั้นก็ขอความกรุณาถ้าไม่มีใครเฝ้าบ้านก็ขอความกรุณาเข้าโครงการฝากบ้านให้กับตำรวจครับ
ปริมาณยอดการฝากบ้านนี่น้อยลงไหมคะ
ในกรุงเทพเท่าที่ผมดูสถิติก็น้อยลงเล็กน้อยนะครับ ในโอกาสที่ได้มีโอกาสลงพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่คนที่ฝากบ้านก็จะมีทั้งคนที่บ้านไว้จำนวนสูงสุดทุกปีทุกเทศกาลก็สภาพที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่ฝากบ้านเนี่ยก็แล้วแต่เทศกาลนะครับแต่สงกรานต์เนี่ยก็จะมากกว่าปีใหม่ประมาณเท่าหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่พี่น้องประชาชนกลับบ้านกันเยอะนะครับไปทำบุญไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรต่างๆเหล่านี้สำหรับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเท่าที่ผมดูก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับปีนี้แนวโน้มการใช้ยาเสพติดในการเล่นน้ำในการอะไรต่างๆเนี่ยน้อยลงเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องของยาไอซ์ ก็เราไม่พบการกระทำความผิดนะครับ สงกรานต์ปีที่แล้วยังพบบ้างนะครับ